โยคะพื้นฐานสำหรับคนที่สะโพกตึงมากๆ จะมีท่าอะไรที่เราพอฝึกได้บ้าง ไปลองดูกันค่ะ
ท่าที่ 1 นั่งแยกเท้ากว้าง บิดเข่าล้มไปด้านขวา ให้ขาทั้งสองข้างงอฉาก 90 องศา ล็อกตำแหน่งเท้าไว้แล้วบิดเข่าล้มไปซ้าย ล้มไปขวาไปมาสัก 10 ครั้ง ทำให้ข้อสะโพกได้มีการขยับหมุนเข้าออก เหมือนเป็นการเคาะสนิมให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้น ทีนี้ให้เราบิดเข่าล้มไปทางด้านซ้ายแล้วค้างเอาไว้ หมุนตัวซ้ายหัน แล้วค่อยๆ พับตัวลงวางข้อศอกคร่อมเข่าซ้าย ในท่าที่ 2 ส่งแรงไปที่เข่าขวา ยกเข่าดึงไปแตะต้นแขน แล้วค่อยๆ เหยียดขาขวาถีบไปด้านหลัง ทำแบบนี้สลับกันไปมาก็จะช่วยเสริมแรงให้กับกล้ามเนื้อรอบๆสะโพก โดยเฉพาะกล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกและก้น ซึ่งเรามักจะอ่อนแรงจากการนั่งนานๆ ไปต่อท่าที่ 3 ให้เราเหยียดขาขวาไปด้านหลัง ประคองลำตัวดันขึ้นมา แล้วเก็บเท้าซ้ายเข้ามาหาเป้ากางเกง จิกเท้าขวาปรับสะโพกหมุนคว่ำลง ปรับสะโพกสองข้างให้คว่ำลงมาเท่ากัน แล้วค่อยๆ วางสะโพกลง ปล่อยเท้าขวาราบ ใครไหวก็ไปต่อด้วยการลดลำตัววางข้อศอกลงจะรู้สึกตึงๆที่ก้นซ้ายและหน้าขาขวา หายใจตามปกติแล้วค้างไว้ 5-10 ลมหายใจหรือเท่าที่เรารู้สึกสบาย เสร็จแล้วก็อย่าลืมลุกขึ้นมาทำซ้ำด้วยตัวเองอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ใครอยากให้เบียร์พาฝึกแบบเต็มๆ เข้าไปฝึกตามคลิปโยคะพื้นฐานสำหรับคนสะโพกตึงมากในแอปแดงอันนี้ได้นะคะ ถ้าชอบฝากคอมเมนต์ กดหัวใจและแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ